สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิววิธีการใช้หูฟัง Bluetooth Beats S9 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องมันเนาะนะครับ เดี๋ยวเราเปิดกล่องกันมาดีกว่านะครับ เปิดกล่องมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะมีตัวหูฟัง Bluetooth ก็มีเป็น คู่มือ นะครับ การใช้งาน อันนี้ก็เป็นตัวชาร์จนะครับสำหรับ ชาร์จแบตตัว Bluetooth นะครับ แกะออกมา ครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหูฟังเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวควบคุม control นะครับผม วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับก็ถ้าเกิดเราจะเปิดเครื่องนะครับก็แค่กดแช่ไว้จนกว่าจะมีไฟสีเขียวขึ้นมาลองกดนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคอย่างนี้คือหมายความว่าเครื่อง standby นะครับแต่ว่ายังเชื่อม Bluetooth ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราจะลองปิดเครื่องนะครับก็กดแช่ไว้เหมือนเดิม จนกว่ามันจะเป็นสีแดงนะครับ นี่เมื่อกี้อย่างนี้ถือว่าปิดนะครับ ถ้าเกิดจะเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับต้องกดแช่ไว้จนกว่าอาจจะมีเป็นไฟสีเขียวแดงสลับกันไปมานะครับ ก็ลองกดนะครับ อันนี้คือเปิดนะกดแช่ไว้จนกว่าจะมีไฟสีแดงสลับไปมา ปล่อย นี่ อย่างนี้นะครับก็คือพร้อมที่จะเชื่อมต่อ Bluetooth แล้วนะครับ แล้วก็มาลองเชื่อมต่อดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บค้นหา นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ S9 ปึ๊บเชื่อมต่อ ถ้าเกิดเชื่อมต่อแล้วเนี่ยไฟมันจะหายไปนะครับเหลือสีเขียวอย่างเดียว ก็จะเหลือแค่สีเขียวอย่างเดียวแล้วนะครับไฟก็จะไม่กระพริบแล้วนะครับ นี่ก็จะถือว่าเชื่อมต่อสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มารีวิวเท่านี้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ